หากคุณกำลังมองหาร้านขายเกมแท้ราคาถูกซื้อได้ง่ายปลอดภัยและได้ชัวร์ต้องร้าน Canman Gamer ใน Shopee เท่านั้นครับ เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กันกับเกม Cyberpunk อีกเช่นเคยนะครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะเล่น Cyberpunk กันเยอะเกินไปแล้วนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะไปสลับสับเปลี่ยนกับ Grand Theft Auto V บ้างนะฮะหรือ GTA 5 นั่นเองครับผมเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยก็เริ่มจะขอ GTA 5 กันมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่ก็จัดให้นะครับน้องๆโอเคครับผมวันนี้เนื้อหาหลักๆใน Cyberpunk เนี่ยคือผมชอบ sniper ตัวนี้มากนะครับผมชื่อของ sniper ตัวนี้คือ Asura นะครับผมเป็น sniper smart gun นะครับผมก็คือ smart gun เนี่ยเป็นอาวุธที่ใช้ควบคู่กับ Smart Link นะฮะมีความสามารถในการล็อกเป้าแล้วก็จู่โจมระยะไกลได้แบบแม่นยำนะครับผม แล้วทำไมเงามันเป็นแบบนั้นวะน่าอะไรวะเนี่ย ก็คือหลักๆวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการอัพ skill สาย sniper rifle กันนะครับผมซึ่ง skill นี้เนี่ยมันสามารถทำให้ปืน sniper กระบอกเนี่ยมี damage มากกว่าหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับผมจริงๆมันจะมี sniper ที่แรงกว่านี้อีกนะแต่ผมยังไม่ได้หาเจ้ากระบอกนั้นคือถ้าผมหากระบอกนั้นเจอเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาสอนทุกคนอีกนะครับผมวันนี้ก็จะลองกับกระบอกที่ชื่อว่า Asura ก่อนละกันนะครับผม Critical เนี่ยจะขึ้นประมาณ 120,000 ถึง 150,000 นะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูก่อนละกันนะครับผมก่อนที่จะพาไปดูว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ NCPD Scanner เลยนะฮะ ก็ใกล้ๆอย่างนี้เหมาะสมแก่การเอามา test ปืนฮะ ขึ้นที่สูงครับ sniper จะได้เปรียบในที่สูงและที่ระยะไกลนะฮะ บางคนที่ใช้ smart gun แล้วมันไม่มีเป้าอย่างนี้ก็คือเรายังไม่ได้ใส่ Smart Link นะครับผม เป็น cyberware ที่ลิงก์มือเราให้เข้ากับ smart gun ทุกกระบอกนะครับผม คือมันจะมีความสามารถในการช่วยล็อกเป้านั่นแหละ สังเกตไหมว่าเราต้องใช้เวลาสักพักในการที่จะให้มันล็อกหัวนะครับผม พอล็อกหัวแล้วก็ลองยิงเลยฮะ นี่ฮะ 160,000นะครับ สุดยอดมาก คนนี้ยิงตัวก็ 160,000นะครับผม damage มันก็จะสุ่มนะครับผมว่าจะเป็นหลักหมื่นหรือหลักแสน 170,000นะครับผมเกือบ 180,000อันนี้คือ bot ระดับยากสุดนะครับทุกคน 140,000นะครับผม 170,000โอ้โห โหดมาก มีเอฟเฟกต์ในการติดไฟด้วยนะครับ ก็มันจะสุ่มออกว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะออกตอนไหน ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยคือต่อให้มันไม่ติดไฟเนี่ยเราก็ทำ one hit kill ศัตรูได้แบบสบายๆอยู่แล้วฮะ ในส่วนของการอัพ skill สายนี้นะครับผมอย่างแรกที่เพื่อนๆต้องมีเลยนั่นก็คือ blueprint ของปืน Asura นะครับผม มาในส่วนของการ craft นะฮะ และนี่ก็คือปืน Asura ที่เราต้องการนะครับผมแนะนำให้ craft เองจะดีที่สุดนะครับผมหรือถ้าใครจะตามหาตามซื้อจากร้านค้าก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำให้ craft เองจะดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เกรดระดับตำนานเลยนะฮะส่วน blueprint ในการ craft เกรดระดับตำนานของปืน Asura เนี่ยจะอยู่ในคลิปก่อนที่ผมเคยพาไปเอานะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะรับรองว่าคุ้มแน่นอนฮะ พอเราได้ปืนมาแล้วเนี่ยอีกอย่างที่เราขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ skill นะฮะ skill ที่ผมแนะนำให้อัพนะครับผมอย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆในการ craft ปืนกระบอกนี้ก็คือ skill ที่ชื่อว่า Grease Monkey และ skill ที่ชื่อว่าช่างฝีมือสุดขอบโลกนะฮะก็อัพ skill 2 skill นี้มาด้วยนะครับผมเราก็จะปลดล็อกความสามารถในการ craft item ระดับตำนานนะฮะก็อย่าลืมอัพมาด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อีก skill สำคัญเลยนะครับผมที่เพื่อนๆอยากจะเล่นสายไรเฟิลเนี่ยขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ skill ประจันบานนะครับผมซึ่งจะอยู่ในการตอบสนองนะแล้วก็หน้าแรกเลยจะเป็นในส่วนของการประจันบานนะฮะ โอเคฮะและ skill ที่ผมแนะนำให้อัพในหน้านี้นั่นก็คือเซียนกระสุนนะครับผมเพิ่มความเสียหายจากปืนไรเฟิลและปืนกลเบา 10% นะครับผมก็อัพให้เต็ม 3 หน่วยนะครับผมความเสียหายก็จะเพิ่มเต็ม 10% นะครับ skill ต่อมาก็คือเข้าเป้านะครับผมเพิ่มความเสียหายของปืนไรเฟิลขนาดเล็กนะครับผม 10% อัพได้แค่ทีเดียวนะครับ อีก skill หนึ่งก็คือพรานล่าเป็ดนะฮะก็คือเพิ่มความเสียหายของปืนไรเฟิลนะครับผมกับศัตรูที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่เดินอยู่วิ่งอยู่นะครับผมมันจะบวกความเสียหายไปอีก 20% นะฮะก็คิดดูเอาแล้วกันว่าปืน sniper เราแรงแค่ไหนแล้วมันก็จะบวกไปอีกนะครับผมสำหรับศัตรูที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ อีก skill หนึ่งก็คือกระสุนฝังชื่อนะครับผมเพิ่มความเสียหาย critical damage ให้กับไรเฟิลเราเนี่ย 35% เลยนะครับผมนี่เป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับผมที่ว่าทำไมเนี่ยปืนไรเฟิลของเราเนี่ย damage พุ่งทะลุหลักแสนขึ้นนะครับผมเกือบ200,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมอีก skill หนึ่งก็คือ skill เฉียบคมนะครับผมเพิ่มความเสียหายด้วยการยิงหัว 30% นะฮะถ้าอัพแค่หน่วยเดียวเนี่ยมันจะเพิ่ม 15% นะครับผมถ้าอัพเต็ม 2 หน่วยเนี่ยมันจะเพิ่มถึง 30% กันเลยทีเดียวนะครับก็ยิ่งอัพ2 skill นี้คู่กับ skill ที่ชื่อว่ากระสุนฝังชื่อเนี่ยรับรองครับผม damage ทะลุหลักแสนแน่นอนฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่งเนี่ย คือมันเป็น skill ที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับผมแต่มีไว้ก็อุ่นใจกว่านะฮะเป็น skill นัดสังหารจากการกำบังนะครับผมมันจะเพิ่มโอกาสติด Critical Damage นะครับผมจากปืนไรเฟิลและปืนกลเบาเนี่ย 20% นะครับผมถ้าเรายิงจากหลังที่กำบังนะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ที่กำบังนะแต่ถ้าใครเข้าที่กำบังเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการคูณ Critical Damage ขึ้นไปอีกนะฮะอีกหนึ่ง skill ก็คือ skill เพชฌฆาตนะครับผมสร้างความเสียหายด้วยปืนไรเฟิลและปืนกลเบานะครับผมกับศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับผมมันก็จะคูณ damage ไปอีก 25% นะครับผมโอเคฮะหลักๆที่ผมอัพมาก็จะมีประมาณนี้นะฮะ skill นี้ที่ผมอัพมาแค่1หน่วยเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บ skill มาอัพเจ้า2 skill นี้ดีกว่านะครับผม skill แรกก็คือ skill ยิงไกลครับผมมันมีประโยชน์มากเลยนะถ้าเราเล่น sniper rifle เนี่ยคือถ้าเรายิ่งไกลจากศัตรูเท่าไหร่เนี่ยปืนไรเฟิลแล้วก็ปืนกลเบาเนี่ยมันจะยิ่งคูณ damage มากเท่านั้นนะครับผมซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้อัพแต่ถ้าใครมีแต้ม attribute point แล้วก็แต้ม skill point เนี่ยผมก็แนะนำให้มาอัพ skill ที่ชื่อว่ายิงไกลด้วยนะครับผมเพราะว่าไหนๆเราก็จะเล่นไรเฟิลกับ sniper แล้วเนี่ย skill ยิงไกลเนี่ยเราห้ามขาดเป็นอันขาดเลยนะครับผมอีก skill หนึ่งก็คือคนแกร่งผู้ป่าเถื่อนนะครับผมเป็น skill ที่เพิ่มความเสียหายกับปืนไรเฟิลเนี่ย 35% เลยนะครับผมเวลาที่เรายืนอยู่นิ่งๆเราจะพบเจอโอกาสที่เรายืนอยู่นิ่งๆเนี่ยมากกว่าการที่เราจะอยู่หลังกำบังอีกนะครับผม ซึ่งผมแนะนำให้อัพด้วยนะครับผม2 skill นี้แต่นี่คือผมไม่ได้อัพแต่ถ้าใครมีความสามารถพอก็ผมแนะนำให้อัพทั้ง2 skill นี้ด้วยนะครับผมควบคู่ไปกับ skill ที่ผมบอกไปทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของ skill นะ อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยทวีคูณความรุนแรงของ sniper เรานะครับผมนั่นก็คือ mod นั่นเองฮะและ mod ที่ผมจะเลือกใส่ใน sniper ตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือ mod ที่ชื่อว่า Crush นั่นเองนะครับนี่ฮะเป็นในส่วนของ mod Crush ระดับสูงนะครับผมมันจะเพิ่มความเสียหายเนี่ย8หน่วยให้กับ sniper ของเราเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ให้เต็ม4ช่องเลยนะแล้วถามว่าเราจะหา mod Crush นี้จากไหนแล้วก็มาดูที่การ craft นะฮะ นี่ครับผม ผมจะมีสูตรการ craft ของ mod Crunch อยู่นะครับผมแล้วถามว่าเราจะหาสูตรการ craft จากไหนเราก็สามารถหาได้จากร้านปืนทั่วไปเลยนะครับผมเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าร้านไหนเพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันเอาเองนะฮะเพื่อนๆก็กดเข้าไปซื้อปืนเลยครับผม แล้วเจ้า mod เนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ฮะมันจะเขียนว่าสูตรการ craft นะครับผมแล้ว mod ที่เราต้องการก็คือ Crunch ใช่ไหมครับผมแล้วก็แค่ต้องการหาสูตรการ craft Crunch นะครับผมแล้วก็ซื้อมาเลยฮะ ทีนี้เราก็สามารถ craft mod ที่ชื่อว่า Crunch ได้แล้วฮะนี่นะครับผมเข้าไปในสูตรการ craft นะฮะ แล้วก็ craft mod ที่ชื่อว่า Crunch ออกมานะครับ craft มาเยอะๆเลยนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะสุ่มเกรดอะไรให้เรานะครับผมสิ่งที่เราต้องการก็คือเกรดม่วงแต่เกรดม่วงนี่คือมันจะออกยากที่สุดนะครับผมส่วนมากมันจะออกแค่เกรดขาวกับเกรดฟ้า นะฮะ เราก็ต้อง craft มาเยอะเท่าที่เราจะ craft ได้นะครับผม สมมุติผมพอแล้วผมคิดว่าเกรดม่วงผมมีพอแล้วผมก็มาที่ช่องเก็บของครับ sniper แล้วก็มาดูในส่วนของ mod นะครับผมนี่ฮะเกรดม่วงผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่ไปให้หมดเลยนะนี่ฮะอย่างน้อยก็3อันนะครับผมส่วนอันที่4ที่ผมใส่เป็นอย่างอื่นเนี่ยอันนี้คือผมบวกความเสียหายจากการยิงหัว 20% นะครับผมใครจะใส่ตามผมก็ได้หรือจะใส่คลาสให้เต็มก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ และสิ่งสำคัญท้ายสุดที่เราต้องการนะครับผมนั่นก็คือเวลาที่เราจะใช้ smart gun เนี่ยเราต้องการเป้าเล็งอย่างนี้ใช่ไหมครับเป้ามันจะเล็งศัตรูให้นะครับผมคือถ้าเราไม่มีต้องทำยังไงเหมือนที่ผมบอกไปว่าเราต้องการเจ้า Smart Link นะครับผมแล้วเจ้า Smart Link เนี่ยหาจากไหนก็คือผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเจ้า Smart Link มาใช้คู่กับปืน Smart Gun นะครับผม โอเคครับเปิด map แล้วก็ดูตามผมเลยนะฮะ Smart Link เนี่ยสามารถหาได้จาก Ripper Doc ในเมืองนะครับผม Ripper Doc คนไหนก็ได้ส่วนมากเนี่ยเขาจะขาย Smart Link อยู่แล้วนี่ผมจะเลือก Ripper Doc คนนี้นะครับผมแล้วก็เราก็จะขับรถไปซื้อ Smart Link กันเลยฮะ นะฮะก็มาถึงร้าน Ripper Doc แล้วนะครับผมเข้าไปด้านในเลยครับผม พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยเจ้า Smart Link เนี่ยจะอยู่ในส่วนของมือนะครับผมตรงนี้เลยฮะและนี่ก็คือเจ้า Smart Link นะครับผมเดี๋ยวผมลองถอดก่อนโอเคนี่ครับผมเจ้า Smart Link คือเจ้า Smart Link เนี่ยยิ่งหาเกรดดีๆได้เนี่ยคือยิ่งดีเลยนะครับผมก็เตรียมเงินเผื่อไว้ด้วยในการซื้อ Smart Link ส่วนใครไม่มีเงินเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูวิธีหาเงินได้นะครับผมในช่องผมทำไว้เยอะมากโอเคครับอย่าลืมซื้อ Smart Link มาด้วยนะครับผมเท่านี้เราก็สามารถใช้เจ้าปืน Smart Gun นี้ได้แบบสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไป test กันนะ โอเคฮะที่ test ปืนเราก็จะอยู่ตรง NCPD Scanner เหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง damage ที่มันจะออกเนี่ยมันจะสุ่มระหว่างหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับผมส่วนมากเนี่ยมันจะออกหลักแสนค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยิงข้างหลัง cover นะครับผมจะเอาถังขยะเป็น cover นี่แหละ รอมาเล็งหัวครับผมแล้วก็ยิงเลยฮะ 209,000 นะครับผมนี่ฮะ damage หลัก 200,000 กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอ้โหแรงมาก 203,000 นะครับผม อันนี้เราลองยืนแบบกลางแจ้งบ้างนะครับผมดูว่ามันจะได้ damage เท่าไหร่ 190,000นะครับผมที่เรามี cover เนี่ย มันจะยิ่งทำ damage ได้ชัดเจนกว่าเดิมนะครับผมอันนี้ผมก็เล่นกับ bot ระดับยากสุดด้วยนะครับผมบางคนที่เล่นแบบปกติหรือระดับยากเนี่ยก็น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านี้นะฮะ240,000นะครับ170,000นะครับผมเห็นไหมนี่ถ้าเราไม่มี cover เนี่ยมันก็จะยิ่งน้อยลงแล้วนะฮะ จุดอ่อนเดียวของเจ้า sniper กระบอกนี้ก็คือมันเป็นแบบ single shot นะฮะคือยิงแล้วเราต้องใส่กระสุนเข้าไปอ่ะมันก็ทำให้เรายิงช้าอยู่เหมือนกันนะแต่คือมันก็เปิดโอกาสให้ศัตรูสวนกลับมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย130,000กับ200,000ก็หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม200,000ถึงแสนกลางๆแล้วก็แสนปลายๆนะฮะ โอเคครับผมถูกใจทุกคนกันบ้างหรือเปล่านะครับผมสำหรับ skill sniper rifle สุดโหดกระบอกนี้นะครับผมและถ้าผมมี sniper ที่ชื่อว่า Overwatch เมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่า damage น่าจะทะลุ300,000ได้ง่ายๆเลยครับผม โอเคครับผมตอนจากกันไปเนี่ยผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ใจดีในช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแท้ราคาถูกเนี่ยซื้อง่ายปลอดภัยได้ชัวร์ต้องเป็นร้าน Canman Gamer ใน Shopee เท่านั้นครับ แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาด trick Cyberpunk ใหม่ๆเนี่ยหรือไม่อยากพลาดคลิปเล่นเกมใหม่ๆของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแต่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับทุกคนแต่วันนี้สวัสดีครับบูม headshot เอาทำไมเหลือ 15,000 วะเนี่ย